ไอ้บ้งกูได้ฉอดแล้วนี่ไอ้บ้องกูได้ฉอดแล้วนี่สโ r ลี่บロ้กูได้ฉอดแล้วนีน่เด <Sorry, bro. S 2> ิมป่ากูได้ฉอดตัวละหัวเลยเมื่อกี้มันเข้ามาโดนกูมาเลยอ๋ออือหือ